โอ้ยหนาวจัง หนาวปะ
สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Universal เอ่อ Resort ไปดูกันว่าวันนี้มีเครื่องเล่นแล้วก็มีอะไรให้เราทำสนุกสนุกกันบ้าง ติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ
หนาวไหม
หนาวไหม
หนาว แล้วเธอหนาวไหม
หนาว แต่เดี๋ยวมันมีแดดออกก็สบายแล้ว
เธอถุง
อากาศวันนี้ศูนย์องศาครับ ดูจากเอ่อนาฬิกา โอ้ย ถือว่าหนาวเลย แต่ว่าเดี๋ยวมันมีแดดไง เดี๋ยวมันก็น่าจะดีขึ้นวันนี้ ทุกคนกำลังเดินไปที่ลูกโลก ลูกโลก Universal อยู่ด้านหน้าเราแล้ว ซึ่งมีคนอยู่ประมาณ แปดล้านคนอยู่ที่นี่
ไม่เยอะนะ
เอ่อ Universal Beijing นะ คนที่นี่เยอะมาก แต่เมื่อวานเยอะกว่านี้นะ เห็นรูปใช่ไหม อย่างคลิปที่แล้วเราพาไปที่ซังไห่ดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมมันก็จะมีแต่เด็ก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  Universal Studios Beijing แล้วก็เรามาในช่วงเดือนธันวาพอดีเนาะเขาก็เลยจัดธีมเป็นคริสต์มาสแล้ว ใช่ไหม
ก็ตอนคริสต์มาสอยู่ข้างในเขาเห็น
คริสต์มาส มีต้นคริสต์มาสด้วยเหรอ
นั่นไงก็มาเริ่มเลย
ไป Universal Studios Beijing เข้ามาแล้วเรา register ง่ายๆครับ ก็ booking เราแล้วก็ใช้พาสปอร์ตอย่างเดียว อย่างเดียวจบมาถึงก็สแกนพาสปอร์ตอย่าลืมติดพาสปอร์ตมาด้วยนะ แล้วก็แนะนำเลยใครเข้ามาอย่าลืมสแกน map ด้วย จะได้รู้ว่าเราจะต้องเดินทางไปทางไหนนะ นี่ เรามาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะก็จะมีต้นคริสต์มาสต้นเริ่มเลยอยู่ตรงวงเวียนตรงนี้ แล้วก็กล่องของขวัญเต็มไปหมดเลย เห็นไหมอันนี้เป็นโรงหนังทำเหมือนที่ แอล เอ ไม่เคยไปหรอ
เคยไป
ไม่เคยไป
ดูรีวิว
ดู
อุ้ยนั้นโคตรตีลังกาถ้าเขาตีลังกาเห็นปูนหัวจะกลับที่เดิมไหมอะ
ดูคลิป ไม่ต้องเล่นเนี่ย เดินมาเราเจอรถของโดมินิกโทเรโตเนาะอ๋อไงโหอย่างเท่นี่รถของโดมินิกโทเรโตเนาะแล้วก็รถของไบรอันโอคอนเนอร์จะเป็น Mitsubishi Eclipse นะ map แรกที่เราจะมาวันนี้คือ Jurassic World
ไม่เล่นนี่
ไม่เล่นแน่นอน
กลัว
บอกเลยว่าไม่เล่น Transformer จะไม่เห็นคลิป Transformer ในช่องเราแน่นอน สถานีแรกครับ Jurassic Flyers ไป จะเป็นไงมาดูกัน นี่นะ Jurassic Flyer นะ ต่อคิวเดี๋ยวไปดิ เออตรงไปตรงไป
ไม่ใช่
นี่ไง
ออกนะ
ถ้าออกอะไรเนี่ย เวทประมาณสี่สิบนาที ตอนนี้เรากำลังรอที่จะขึ้นไปข้างบน จากป้ายข้างหน้าเขาให้ประมาณสี่สิบนาทีในการรอเนาะ แต่เราเพิ่งเข้ามาแล้ว น่าจะวนอีกสักพัก
Queue jumping is not permitted in our park. This includes moving ahead of other guests that are already in the
ไกลแล้วใกล้ได้ขึ้นข้างบนแล้วครับ หลังจากรอมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง นี่เรากำลังเดินขึ้นบันไดเข้ามาข้างบนเนาะ
Three days later.
สุดท้ายเขาไม่ถ่ายอ่ะ เขาก่อนจะขึ้นขึ้นเล่นอ่ะเขาเห็นกล้องไงเขาเลยไล่ให้เอากล้องไปเก็บในล็อกเกอร์ไว้ที่เดิม น่าจะเพื่อ something ทั้งอย่างแต่แบบ กล้องเราอันกระปิดเดียวเองไง ก็เอา เอาไปเก็บก็อดถ่ายเลย แต่ก็ มันก็หมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนเวียนหัวไหม อันนี้ก็คือเครื่องเล่นที่เราเล่นมาเมื่อกี้เนาะ ประมาณไม่ถึงสองนาที ในการวน เร็วมากแป๊บเดียว เด็กเล่นได้ แต่ก็จะหมุนหมุนเวียนหัวหน่อย นี่นะที่เราเล่นมาเมื่อสักครู่เนาะเด็กเล่นได้นะครับแต่ก็จะเวียนเวียนหัวหน่อย นี่มันก็จะหมุนหมุนอยู่อย่างนี้เลย ไปเดี๋ยวเราไปจุดที่สองต่อครับนั่นคือ Jurassic World Adventure อันนี้เป็น Jurassic World Adventure นะครับ เราพาเข้าไปที่นี่กันเวลารอมาสามสิบห้านาที โอ้ ตรงกลางก็จะเป็นรูปปั้นของจอห์นแฮมมอนด์นะครับ ผู้ก่อตั้ง Jurassic Park ข้างบนคือบลูอยู่ นี่กำลังจัดการบลู ข้างบน ข้างบนก็เป็นเอ่อ ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์ กำลังเข้ามาอีกห้องหนึ่ง ยังเดินวนเวียนอยู่ใน ตึกอยู่เลย เดี๋ยวได้ได้ขึ้นรถคันนี้นะ รถของ Atlas นะครับ เพื่อจะพาไป Adventure Jurassic World เริ่มต้นแล้วสำหรับ
自动驾驶联网
โอ้ ไปแล้ว
G P S 导航联网，隐形栅栏联网，展品避让技术联网。
เริ่มนะครับ ไหนสิ
欢迎光临侏罗纪世界，一场有着六千五百万年历史的冒险即将在你眼前展开。
Simulator ธรรมดา โอ้ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอ
女士们、先生们，由于天气的影响，我们不得不取消您本次的侏罗纪世界之旅。
้ โอ้ มันนู่นอ่ะ มันมันพังโอ้
检测到恐龙，识别中，对象暴虐霸王龙，安全警报已启动。
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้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 
检测到恐龙，识别中。
โอ้โห โอ้โห มึงเหวี่ยงขนาดนี้เลย
เวียนเวียนหัวไหม
เวียนหัว
这就是你的计划。
更多尖牙，
快走！克莱尔，我没办法绕过他们。
那就从下面穿过去。
โอ้โอ้โอ้ตายแล้วโดมินัสเล็ก
顾不上那么多。他们没事吧？都没事。
他们已经回去了。
车门将向上打开，请勿靠近车门。在车辆停稳前，请保持就坐。侏罗纪世界的团队成员会指引您到达出口，拉起腿部压杆。
โอ้จะอ้วก
希望大家经历了一场难忘的冒险之旅，祝你们在侏罗纪世界拥有一段
บอกตามตรงจะอ้วกเลย ใครที่เพิ่งกินข้าวมานี่แบบจบเลยอ่ะจะจะโอ้ไม่ไหวพูดไม่ออกเลย
难忘的时光。
เวียนหัวใช่ไหม
เวียนหัว
มันเหวี่ยงแรง
โอ้ บอกได้คำเดียวว่าเวียนหัวครับ คำเดียวเลยสั้นๆมันเหวี่ยงมันหมุนแบบหมุนเลยอ่ะ แล้วมันหมุนแรงมาก จบ Jurassic World Adventure เดี๋ยวไปหาอะไรกินตอนกลางวันกัน ไป กองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวกินข้าวก่อน มื้อกลางวันวันนี้แต่เพราะว่าตั้งแต่ออกจากโรงแรมมายังไม่ได้กินเลย มื้อกลางวันวันนี้นะครับ เราสั่งเป็นชุด อันนี้เป็นชุดเซตของเขา น่าจะรวมทุกอย่างเลยอยู่ในเซตเนาะแล้วก็มีน้ำสองแก้ว เท่าไหร่นะสองร้อย ประมาณพันกว่าบาท สองร้อยยี่สิบแปดหยวนคูณห้าเข้าไปครับ เท่ากับเซตนี้เลย ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สถานีต่อไปเราจะไป กังฟูแพนด้า Land of Awesomeness กังฟูแพนด้า Boat Voyage เป็นเรือ ประมาณสิบนาที จะถึงแล้วทุกคน ลงไปเหมือนเป็นเรือ น่าจะเป็นเรือปะ โอ้ย อย่าไปไหนอย่าไปไหน เดี๋ยวมาดูกันว่า The Journey of the Kung Fu Panda หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ออกเดินทางไปแล้ว ล่องเรือไปแล้ว
师傅，您放心好了，我和我的神龙大军们肯定能搞定一切。
真的不是我，现在四处扫荡，村子可有大危险了，你必须马上加入该鼠侠。
这些战士不会让你失望的。那个女孩，她可是骨灰级的功夫粉。
我们的敌人可是罪大恶极的天煞，我有什么理由面师傅，
没必要惊慌，我们
别太自信了，这肯定不会是一场容易的战斗。
谁给你们那艘船？一只乌龟，贤后，快跟上！
太猛了，并且帮助他打败天煞。真高兴你们来了，战士们！天煞正在西边斩灭村子的起，我们必须阻止他。阿抛就在不远处，跟他会合，我们会和你们一起战斗。战士们，是时候和天煞战斗了。他只是把村民的电结毁去，我们能利用时间去但是我真的和你们会合。
แม่แพนด้าใช่ปะ
อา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 กง
ไม่ใช่ ไม่ใช่อากง
อากงไม่เหรอ
อากงอะไร
ที่ ขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่
我现在觉得胆小猫
简直不堪一击！告诉我，你们俩比那艘船还慢，真是藏人！我命煞星在，神龙战士也保不了你们。
麻烦各位先生，不要碰任何东西，我可不想再看到饼干罐出现虫眼了。
โอ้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 
我们必须阻止天煞，拯救村子的最好方法就是请各位把天煞引到灵界去，在那儿作战对各位比较有利。
โอ้โอ้
只有在你们的帮助下，我们才能打败天煞。
你们来的正好，我需要大家和我齐心协力打败这些坏蛋。真正的气，你到了最强大的气功神龙，是时候给你们打点颜色看看。哇！现在我知道那些气都是从哪儿来的了。你们帮助我聚集了所有气，气功神龙可以打败天煞。我们走。哦，我明白了，让我创造一条气功神龙，然后打败天煞。
下次我要跟着赢的那头混。我要求再战一轮，神龙大军。
好好适应吧，毕竟你们
ตกใจเลย
อะไร
ดูฟิวมา
ตึงหนึ่ง ถึงแล้วเหรอ
你们阿宝也做不到，我可以跟你们学功夫吗？下次阿宝再翻江倒胃找饼干，我们一定通知你们。
อ่าบ๊ายบาย
请原谅我低估了你们，神龙大姐。
โอ้โบโบ
โ
โบโบอาโปอาโป
ไม่อาโบ
อาโปอาโป
多亏你们气功助我一臂之力，才能收服这些坏蛋。
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
以后你一定要再来看我，不过请你提前预约，这样眼睛心灵下。说实话，一开始我的确怀疑过你们能否把这件事办好。
จบแล้วจบแล้ว
但令我又惊又喜的是，阿宝带领这小学成绩非常好，感谢阿宝。
เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยสำหรับกังฟูแพนด้าก็ ก็ล่องเรือ ล่องเรือไปดูบรรยากาศโดยรอบ เนาะของที่นี่โอเคเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ อันนั้นอะไรนะ
สองสองเก้า
เอาหมวกกับแม่หมวกอาโป ตอนนี้มาถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ละ นะครับ ใช่เราเคยเล่นแล้ว เคยทำไมไม่เล่นข้างในข้างในนั้นก่อนนะ มาดูเครื่องเล่นเครื่องนี้กันเผื่อเราถ่ายไม่ได้
颜色和羽毛，比如灰色、褐色、杂色、
โอ้โห
绿色和黑色。
โอ้โห
关于鹰马，首先你们要记住，它们是非常骄傲的生物，
โอ้โห ไปนู่นต่อ วนกลับมาตรงนี้ต่อ แล้วก็วนมาตรงนี้
而且很容易被激怒，所以千万不要挑衅鹰马，否则后果不堪设想。我们得让鹰马先迈出。接下来你可以走向他，
ใช้เวลาต่อรอบประมาณ
向他鞠个躬，
ยี่สิบห้าวิเมื่อกี้จับเวลาอยู่
然后掉蛋。如果他向你鞠躬，
เดี๋ยวนับพร้อมกันหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ออกตอนนี้ทันไหม
ไม่ทันไปกันต่อจ้ะ
ออกตอนนี้ทันไหม ออกออกเลยได้ไหม
ไม่ไป
ไม่อยากเล่นเลย แต่มาถึงแล้วไปไปแล้วพร้อมไปพร้อมไปแล้วนับหนึ่งถึงยี่สิบนับหนึ่งยี่สิบพอถึงจุดบนสุดแล้ว
现在请低下头鞠躬，
นับหนึ่งยี่สิบแค่นั้นพอ
非常好，出发喽！
ไป
น้ำยังเนี่ย
นับหนึ่งยี่สิบนับหนึ่งยี่สิบนับหนึ่งยี่สิบ
โอ้ยเลิกน้ำสิอ้วน
นับหนึ่งยี่สิบนับหนึ่งยี่สิบ
น้ำยังหนา
นับหนึ่งยี่สิบ
ถ่ายหน้าคนเราแป๊บนึงว่าจะได้ไม่ถ่ายถ่ายยังไง
นับหนึ่ง นับหนึ่งยี่สิบหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแม่งจะไปเลยวะอ๋อยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ โอ้
เอาแล้วเหรอ
ยี่สิบไม่เอาเมื่อกี้มันเป็นสามสิบได้ไง ทำไมเมื่อกี้มีสามสิบอ่ะ
หมดแล้ว เร็วจังอะ รอไปชั่วโมงเลยนะ
ตอนอยู่ข้างล่างนับได้ยี่สิบนะ ทำไมเมื่อกี้สามสิบอ่ะ จำได้ไหมก่อนที่เราจะขึ้นเล่นเครื่องเล่นเนี้ยเราบอกว่า นับแค่หนึ่งถึงยี่สิบใช่ป่ะ แต่ในคลิปเท่าไหร่ไม่รู้โอ้ยไม่ไหวว่ะ รู้สึกตัวเองแก่ขึ้นเยอะเลย โอ้ย ไป
ไปไหนต่อ
ไปแฮร์รี่พอตเตอร์ต่อ ยี่สิบนาที
อ๋อฮอ
มา สถานีต่อไปแฮร์รี่พอตเตอร์ ใช้เวลารอยี่สิบนาที กำลังจะเข้าไปข้างในแล้วครับ นี่เข้ามาในปราสาทแล้ว รอบนี้เขาไม่เอากล้องเข้ามา แต่ว่าเราเอามาถือไว้ในเสื้อ เดี๋ยวตอน เล่นเครื่องเล่นอาจจะไม่มี เดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังหลังจากเล่นเสร็จ อันนี้ทางที่จะไป
下面我将继续带大家熟悉乘坐魔法飞龙的注意事项。
น่าจะใกล้อ่ะอยู่ข้างหน้านี่มั้ง น่าอยู่แต่นะ
A few moments later.
Confirm ครับแฮร์รี่พอตเตอร์เวียนหัวจะอ้วก จะอ้วกเลยอ่ะ คือแบบ เหวี่ยง เป็น simulator ด้วยแล้วก็เป็นแบบเหวี่ยงด้วยจะไม่ไหวจะอ้วกขอนั่งก่อน ไม่ไหวว่ะ นี่คือสภาพหลังเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์เสร็จ เป็นไงบ้าง
ใคร
เธอ
เขาไม่เป็นไรเธอนั่นแหละเป็นอะไร
บ้านหมุนครับ อันนี้ก็เป็นโซนสุดท้ายนะครับ นั่นคือโซนมินเนี่ยนนะ มีให้เล่นแต่ว่าไม่ไหวแล้วครับ เวียนหัวมากอ้วกจะแตก วันนี้เราก็เก็บ Jurassic Park ไปสองที่ใช่ไหมแฮร์รี่พอตเตอร์ ไม่ไหวจริง เพราะว่าเจอแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าไปแบบ ไม่ไหวอ่ะใช้เขาไม่ไหว คือเวียนหัวมาก โอเค เดี๋ยวเราจะออกจาก Universal Studio Beijing แล้วนะครับ เดี๋ยวกลับโรงแรมแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกลับบินกลับเมืองไทยเนาะ เอ่อ อากาศตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาที ตอนนี้ feel like มันประมาณแบบลบสองลบสามอะไรเงี้ย ที่ที่ค่อนข้างที่จะหนาวมากกว่าตอนเช้าที่เรามาเนาะ โอเค ฝากทุกคนนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิดีโอนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ วิ่งไงอ้วน ทางช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube และช่องทาง TikTok มีทั้งคลิปท่องเที่ยวเนาะ เราพาทัวร์น่าจะไปหลาย ๆ ที่แล้ว แล้วก็มีคลิปเนี่ยสำหรับงานวิ่งโดยเฉพาะนะครับ ติดตามชมได้ที่วิ่งไงอ้วนนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ก่อนจะกลับเราเจอตัวหนึ่ง ต้องถ่ายเลยคนนี้ พี่เช็คของเรา พี่เช็คของเรา เธอไปถ่ายพี่เช็คเร็ว พี่เช็คพี่เช็คพี่เช็คหนึ่งสองสามเป็นท่าเป็นท่าเป็นท่าหนึ่งสองสามโอเค